ปู่ไพรวงษ์ร่วมเฟรมแมทภีรนีย์ครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับคู่รักของนางเอกสาวแมทภีรนีย์และหนุ่มสงกรานต์เพราะคบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว แต่ที่ผ่านมานั้นก็ต้องทนกับคำด่ามากมาย เพราะหลายคนไม่พอใจ ในตอนแรกที่ไม่ยอมรับว่ารู้จักกัน ซึ่งจากตรงนั้นสาวแมทก็ได้บทเรียนไปแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบง่ายๆ เพราะหลายคนยังคงตามเป็นเงาแค้นคอยคอมเมนต์ด่า คอมเมนต์แซะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 2 ปีนั่นเอง แต่ต้องบอกเลยว่าแม้จะมีดราม่ามากมายก็ไม่สามารถทำอะไรความรักของทั้งคู่ได้เลยค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของแมทและสงกรานต์ยังดีเหมือนเดิม แถมล่าสุดดูเหมือนว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆกว่าเดิม เพราะมีภาพแมทร่วมเฟรมกับปู่ไพวงษ์ออกมาให้ได้เห็นกันแล้ว เพราะไม่นานมานี้มีลูกค้าออกมาโพสต์รูปรีวิวร้านกาแฟ ที่เขาใหญ่ของหนุ่มสงกรานต์ในแคปชั่น มาร้านกาแฟคุณสงกรานต์ครั้งแรกเลยค่ะ โชคดีมากได้เจอทุกท่านเลยนะคะ #น่ารักอบอุ่น #มาเขาใหญ่ ต้องเช็คอินที่นี่ค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะอย่างไวเลยว่า น่าจะถามคุณปู่ให้หน่อยเมื่อไรจะไปขอคนที่นั่งข้างๆเสียทีคะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาเสริมอีกว่าเขาก็ดูมีความสุขกันดี บางทีเราก็ไม่ควรไปอยากรู้เรื่องของคนอื่นนะคะ นั่นเองล่ะค่ะ